สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ วันนี้จะพามาชมครับ สองค่ายมาชนกันครับ กับเจ้าหนุ่มแดนมังกรครับผม เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี เอ็กซ์ อี สองหนึ่งห้า ซี ครับ เจอกับ นี่ฮะคุณอาครับผมเนาะถือว่าเป็นคุณอาแล้วครับ พี ซี หนึ่งหกศูนย์รุ่นหกครับผม เนี่ยฮะ เจอกันครับผมเนาะ ข้างล่างนี่เป็นหน้าที่ของเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ครับยังใหม่กว่าคล่องกว่าครับดึงดินเร็วกว่า ทางด้านบนนี้ให้เป็นหน้าที่ของเจ้าโคมัสุครับ ทีมงานพวกเราครับผมนี่ฮะอ้าวยัดดินขึ้นไปครับ เจ้าคัน พี ซี หนึ่งร้อยหกสิบ ของเราหรือของเสียวิระก็ ดึงดินช่วยครับ ดึงดินออกครับเพื่อที่จะให้ได้โยนดินไปได้ไกลที่สุดครับผมเนาะนี่ฮะเราดึงดินตรงนี้ครับผมเนาะ แล้วก็พยายามจะเอาให้จบครับ ฝนตกก็ทำได้ครับผมถ้าเป็นเรื่องของ อ่าการขุดแบบนี้ฮะการขุดทอยการขุดโยนครับ นะฮะ สามารถที่จะ ทำงานได้ครับถึงจะฝนตกครับ แต่ถ้าเป็นการทอยดินด้วยรถดำนี่ครับจบเลยครับผมเนาะ นะฮะ หน้านี้ต้องใช้วิธีนี้ครับผม เขาเรียกว่าหน้านี้ต้องใช้วิธีนี้ ถ้าเรามัวแต่โยนดินครับไม่มี ทางจบแน่นอนครับเนี่ย เลยหาวิธีแก้ปัญหาเรื่องของ อ่าการทำงานของพวกเราครับเนี่ย เราเลยเปิดขยับเข้ามาด้านในครับเพื่อที่จะให้ สามารถที่จะสามารถ โยนดินออกให้ได้เยอะที่สุดครับนี่ฮะ ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็เราก็จะ ขยับมาให้ได้เยอะที่สุดครับ วันนี้รถไม่ค่อยโหลดเท่าไหร่ครับเพราะว่าบรรยากาศมันอากาศยังเย็นอยู่นะอากาศถือว่าใช้ได้ครับ อ่ะ โอ้โหเนี่ยโอ้โหนี่ฮะ วันนี้ เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ดูคล่องไปครับผมเนาะเพราะว่าไม่ได้ตักดินหนักอะไรมากมายครับ นี่ฮะโอ้โหความแตกต่างเลยครับผมเนาะ รถใหม่กับรถเก่าครับแต่ว่า ก็อย่างว่าธรรมดาครับเป็นเรื่องปกติครับรุ่นพี่รุ่นน้องกันเนาะ เนี่ยแต่ว่าเจ้า วี สอง ของเสียเวลาก็ไม่ธรรมดาครับ พุ่มกีขนาดใหญ่ นี่ฮะ คนขับใจเย็นครับ อาจารย์โอนนะครับผมเนาะใจเย็นนิ่งกิ๊บครับ ทำงานตลอดครับผม ทำงานตลอดเวลาครับ อ่า ให้ดูการทำงานของรถสองคันครับ กับงานแก้มลิงของพวกเราครับผม หน่วยที่สองของเราผมเนาะ แล้วก็หน่วยที่หนึ่งของพวกเราก็น่าจะ ใกล้จะจบแล้วครับบ่อบ้านหนองสาแรครับที่ลำปลายมาศครับผมเนาะ เราจะได้ย้ายไปทำการที่บ้านหนองบัวครับบ่อใหม่ของพวกเราครับเนาะ เนี่ย ช่วงนี้พวกเราทำการมีรถ ขุดอยู่ที่หกคันครับที่ขุดด้วยกันครับตอนนี้มีหกคันครับผม ที่ทำงานในทีมงานพวกเราครับ มา เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ครับถือว่าคล่องตัวครับผมเนาะถือว่าทำงานโอเคมากๆนะฮะ ถ้าไม่โหลดนะครับ ถ้าไม่โหลดถือว่าโอเคเลยครับผม สุดบูมเลยครับผมความลึก ถือว่า บ่อนี้ลึกจากดินเดิมอยู่ที่สามเมตรกว่าครับ ถือว่าลึกมากครับผม เนี่ย ดูความลึกของแก้มลิงครับหรือว่าความลึกของก้นบ่อครับ เรื่องความเร็วก็ เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ก็เหนือกว่าอยู่แล้วครับผมว่ารถยังใหม่เนาะ ชิ้นส่วนอะไรหรือชิ้นส่วนของรถก็ยังใหม่ปีรถใหม่อะไรใหม่ครับแต่ว่าเรื่องของ อ่า มวลดินที่ตักก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับเพราะว่าเรื่องของปุ้งกีนี่ ของเจ้า วี สอง นี่ก็ถือว่าใหญ่มากครับเนาะปุ้งกีใหญ่ฮะ นี่ฮะคนขับเก่งครับ แต่ว่าเรื่องของ ประสบการณ์ก็เก่งฮะแต่ว่าเรื่องของเรื่องของพละกำลังรถแล้วก็เรื่องของตัวรถครับ ก็ถือว่าโอเคครับคนเราเนาะก็ไต่เต้าจากประมาณนี้นะฮะต่อไปเสี่ยเขาก็จะซื้อรถใหม่มาให้ทีมงานขับแน่นอนนะ อายุยังน้อยครับไต่เต้าไปได้ยาวไกลครับอนาคตยังอีกยาวไกลมากมายเนาะ นี่ฮะ เออ โอ้โห อาการโหลดยังไม่มาถึงครับเพราะว่าเรื่องของ อาอากาศครับอากาศก็มีผลเรื่องของ อ่าตัวรถครับเนาะ ถ้าอากาศร้อนจัดๆนี่ ทำให้เรารถเราโหลดครับแต่นี้อากาศก็ เย็นตั้งแต่เช้าครับยังไม่เห็นพระอาทิตย์เลยวันนี้ฮะ วันนี้ยังไม่เห็นดวงตะวันเลยฮะ มีบรรยากาศอึมครึมตลอดเวลาเนาะ อ่ายัดเข้าไปครับ เจ้า วี สอง ก็อัดครับ นี่ฮะ เพราะว่าแล้วแต่คนขับครับบางทีคันนี้เคยโชเฟอร์คนเก่าก็ขับนี่เร่งเครื่องน้อยมากครับ อ่าก็ทำให้รถทำงานช้าครับเนาะ ก็ใช่ว่า รถแรงคนไม่แรงก็มีฮะเนาะคนทักษะหรือการควบคุมรถไม่เก่งครับเพราะว่าผมดูคนขับหลายๆคนที่ได้เคยมาทำงานร่วมกันครับเนาะหรือว่าหลายๆท่านที่มีประสบการณ์บางคนมีประสบการณ์ยังไม่เยอะเนาะแต่คนประสบการณ์เยอะก็คือเร่งเครื่องเต็มที่แล้วก็ เรื่องของ control ก็ไปกับรถได้ครับไม่ใช่ว่าเร่งเครื่องแล้วอ่าตัวเองสับ control ช้าหรือหัน control ช้าก็ไม่ได้ประโยชน์นะครับเปลืองแต่น้ำมันเนาะ นี่ฮะ เร่งเครื่องแล้วก็ต้องพารถหรือว่าทำงานให้เร็วเนาะเหมือนที่ เครื่องมันทำงานครับนี่ฮะอ้าว ดันกันไป ว่ากันไปครับช่วยๆกันไปครับผมเนาะ แต่คนขับของเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ถือว่ามืออาชีพไปแล้วครับเนาะ รถใหม่ บวกทักษะคนขับพละกำลังของรถ บวกนะฮะความเร็วฝีมือว่างั้นครับเรียกว่าฝีมือฝีมือคนขับครับ ถือว่าใช้ได้อย่างมากครับเนาะ นี่อ่ะ พวกเราก็พามาชมครับบรรยากาศของพวกเรา ในการทำงานครับ การขุดลอกครับนะ อืม ตรงนี้ถ้าไม่มีปัญหาและอุปสรรคอะไรก็น่าจะเป็นรูปเป็นร่างกว่านี้เยอะฮะเนาะ นะฮะ ผมเคยเห็นบางที่ครับใช้รถสี่คันลงบ่อเดียวครับทอยดินกันสนุกสนานเลยเนาะ อันนี้ก็เราใช้สองคันสามคันเล็กครับบ่อนี้ เออ โอ้โหฮะรถใหม่กันเนาะ พละกำลังแล้วก็เร็ว เร็วจริงครับ แต่ความเร็วนี่ก็ต้องมาด้วยฝีมือด้วยครับผมเนาะ ไม่ใช่รถเร็วรถแรงแต่ขับช้าก็มีฮะเนาะแต่นี่ เรียกว่าถ้าเป็นรถสิบล้อรถพวกก็เหยียบไม่อั้นฮะ เหยียบแบบไม่อั้นเลย เร่งกันเต็มที่ฮะ รถแมคโครก็คือเป็นคันเร่งไฟฟ้าครับนะบิดไว้ก็คือเลยฮะ บิดไว้แล้วไม่เหมือนกับคันเร่งรถยนต์นะฮะรถยนต์นี่คือรถสิบล้อรถพ่วงรถนะฮะต้องเหยียบแล้วปล่อยเหยียบปล่อยอันนี้ไม่ฮะ รถแมคโครนี่คือไม่ต้องเหยียบปล่อยนะครับเหยียบไว้เลยฮะเหยียบมิดไว้เลย เนี่ยก็เลยเครื่องทำงานตลอดเวลาแล้วก็ไม่มีการผ่อนฮะเรียกว่าทำงานตลอดเวลาเลยไม่ได้ผ่อนแรงผ่อนเรือเลยฮะ นี่แหละครับคือรถขุดครับ วันนี้เพื่อนๆที่ได้เข้ามาชมครับเห็นบรรยากาศของพวกเรา เห็นการทำงาน เห็นรถขุดการทำงานของพวกเราครับ ที่เสียงมันดังก็เพราะว่าไม่มีท่อพักครับปล่อยโล่งเลยครับผมเนาะ โยนท่อพักทิ้งฮะ ปล่อยโล่งเลยก็ทำให้เสียงของเครื่องยนต์นี้ดังกระหึ่มเลยครับผม เนี่ย โอ้โห ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเข้ามาแล้วให้กำลังใจพวกเราครับ นะกด subscribe เป็นกำลังใจติดตามพวกเราให้อ่าเป็นกำลังใจกับ การทำคลิปทุกๆวันครับเนาะอยากทำคลิปทุกๆวันให้เห็นบรรยากาศการทำงานว่า ช่วงนี้เราทำงานอะไรบ้างครับขุดโคกหนองนาหรือว่าขุดห้วยหนองคลองบึงพิกัดตรงไหนตรงไหนครับเนาะนี่ฮะ พวกเราก็จะนำมาเสนอ <coughs> ก็ไปครับทำคลิปมานำเสนอลง YouTube พวกเราทุกๆวันครับ ให้เห็นบรรยากาศและที่อยู่ในการทำงานครับ เดี๋ยวจะไปลำปลายมาศครับ อีกสักครู่ครับคลิปหน้าเจอหน่วยที่หนึ่งของเราครับว่าถึงไหนกันแล้วเมื่อวานฝนกระหน่ำไปครับเนาะ ทำให้น้ำท่วมบ่อหมดแล้วครับวันนี้ ที่ลำปลายมาศครับหน่วยที่หนึ่งครับผมเนาะ ไปดูหน้าตาสถานที่ว่าอยู่ในขั้นตอนไหนครับตอนนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราครับผมทีมงานเสี่ยสุรัตน์ขุนบุรีรัมย์ครับคลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ อ่ะ สวัสดีครับ